นี่ครับ โอ้โห เอาละครับ ตอนนี้ก็เริ่มสุกแล้วนะครับ ด้านหลังก็ เริ่มเกรียมขึ้นมาแล้วนะครับ นี่แหละครับ ค่อยๆย่างไปนะครับ โอ้โห ดังกรอบเลย สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาชมช่อง The Yuth Story วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาหาหนูพุก จะมายิงด้วยหน้าไม้นะครับ ตามที่สัญญาไว้ในคลิปก่อนนะครับ นี่ครับ พรานแบงค์มาแล้วครับ มือสังหาร วันนี้ก็มากันที่นาบริเวณแถวบ้านนี้แหละครับ ไม่ได้ไปไกลนะครับ นี่ครับชาวบ้านกำลังตีข้าวกันเสร็จพอดีนะครับ วันนี้ เอาละครับ ตอนนี้เดี๋ยวพรานแบงค์จะ ปรับ ลูกดอก ให้ตรงนะครับ จะดัดให้ ลูกดอกตรงๆนะครับ เวลายิงจะได้ไม่เอียงซ้ายเอียงขวานะครับ ก็ต้องรอให้ค่ำกว่านี้อีกนิดนึงนะครับ เราถึงจะออกล่าหนูกันนะครับ นี่ครับพรานแบงค์เมื่อปรับลูกดอกตรงแล้วก็มาเหลาหัวให้แหลมนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เหลาเสร็จทุกดอกแล้ว เดี๋ยวเราจะไปกันแล้วนะครับ มายัง เอาละครับ ไปกันเลยครับ เดี๋ยวล่อก่อนนะครับ แถวนี้รังเยอะนะครับ แต่ไม่ออกมานะครับ รังเบลเลอร์เลยครับ นี่ครับพรานแบงค์กำลังทำเสียงเรียกล่อให้หนูพุกออกมานะครับ ระหว่างที่ทำเสียงล่อพรานแบงค์ก็จะขึ้นลามลูกดอกไว้แล้วนะครับ ตรงนี้พันแบงค์บอกว่าเห็นออกมาตัวหนึ่งนะครับเมื่อกี้ เจอแล้วนะครับ โอ้โดนแล้วครับโดนแล้ว โดนแล้วนะครับโดนแล้ว นี่ครับโอ้โห ได้แล้วนะครับตัวหนึ่ง นี่นะครับได้แล้วนะครับตัวหนึ่งยิงใส่กลางหลังเลยนะครับ ครับเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะครับตัวนี้ ได้ตัวหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปต่อครับ อันนี้เพิ่งหัวค่ำเองนะครับ เพิ่งทุ่มหนึ่งอยู่นะครับ พรานแบงค์บอกว่ายิ่งดึกยิ่งออกมานะครับ อาจจะมืดสักหน่อยนะครับ เพราะผมต้องดับไฟของผมนะครับ เพื่อไม่ให้มันสว่างมากเกินไป เมื่อกี้ออกจากรูตรงนี้นะครับ แล้วก็มุดกลับเข้าไป โดนแล้วครับอีกตัวหนึ่ง โอ้ ตัวนี้ตัวใหญ่เลยครับ โอ้โห กลางหลังเลยนะครับตัวนี้ โอ้โห ฝีมือจริงๆ ตัวนี้น่าจะเป็น รุ่นวัยรุ่นนะครับ ยังไม่ใช่ตัวแม่ครับถ้าตัวแม่จะใหญ่กว่านี้นะครับ นี่เป็นหนูพุกนะครับ เอาส่องไปส่องมา เจอปูนาตัวหนึ่ง กำลังจะไปไหนเนี่ย ครับไม่เอานะครับปล่อยไป ไปหาหนูกันต่อดีกว่า เอา พันแบงค์ได้อีกตัวหนึ่งแล้วครับ ผมมาถ่ายไม่ทันนะครับ นี่ครับ โอ้โห น่าจะเป็นรุ่นวัยรุ่นอยู่นะครับ ยังไม่ใช่ ตัวใหญ่นะครับ นี่เมื่อกี้โดนยิง เอาละครับ ได้ตรงนี้นะครับเมื่อกี้ผมมาไม่ทัน ครับเดี๋ยวไปกันต่อครับ ได้แล้วครับตัวนี้ ยิงซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ โดนไม่ดีเมื่อกี้ โดนไหม รอบนี้โดนเต็มๆนะครับ นี่ครับโอ้โหตัวนี้ตัวใหญ่นะครับ นี่ครับ นี่โดนไป2ดอกเลยนะครับ นี่แหละครับ ได้มาทั้งหมด4ตัวนะครับ เดินประมาณชั่วโมงกว่า ยิงไปหลายตัวอยู่นะครับ แต่ได้มา4ตัวนะครับ นี่ครับ เอาละครับนี่ครับ4ตัวนี้นะครับ ที่ยิงได้เมื่อกี้นะครับ เป็นหนู รุ่นนะครับวัยรุ่น ยังไม่ใช่ตัวพ่อนะครับ หนูรุ่น4ตัวนะครับตอนนี้กลับมาพักก่อนฝนตกด้วยนะครับ เดี๋ยวรอฝนหยุดก่อนเราค่อยออกไปอีกทีหนึ่งนะครับ เอาละครับหลังจากที่พักยกแรกไปเรามาต่อกันที่ หมายที่2กันต่อนะครับ นี่นะครับพันแบงก์ก็ทำเสียงล่อ หนูออกมาอีกแล้วนะครับ ท้องฟ้าคืนนี้ก็ยังไม่ใช่เดือนมืดดีนะครับ เป็น ใกล้วันพระจันทร์เต็มดวงแต่ว่าดีหน่อยที่ว่ามีเมฆนะครับ ก็เลยไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ นี่แหละครับได้อีกตัวหนึ่งนะครับรอบสอง นี่ครับ นี่ครับสลิดอะโซวะ นี่ครับเป็น5ตัว โอเคนี่ครับได้เพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับรอบสอง เป็น5ตัว เอาละครับคืนนี้เราขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เอาละครับก็ตัดภาพมาที่ตอนเช้าเลยนะครับ แล้วก็หนูก็ทำความสะอาดเรียบร้อยหมักเรียบร้อยแล้วละครับ นี่แหละครับหนูที่ไปยิงมาเมื่อคืนนะครับ ตอนนี้เราก็เอามาแปรรูปมาหมักกับเครื่องแกง เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะย่างทั้ง5ตัวเลยนะครับ นี่ครับหนูพุกนะครับ นี่ครับ หนูพุกหนูพุก เป็นหนูพุก ที่อยู่ตามธรรมชาตินะครับ ขายกันตอนนี้กิโลละ200 บาท เป็นหนูที่เนื้ออร่อยมาก ตอนนี้เราหมักคลุกเคล้ากับเครื่องแกงไว้ก่อนนะครับสักพักหนึ่งเดี๋ยวจะเอาไปย่างนะครับ เมื่อหมักได้ที่แล้วก็เอามาย่างกันเลยนะครับ นี่ครับก็ย่างไฟอ่อนๆย่างไปเรื่อยๆนะครับ หนูพุกก็เป็นหนูที่เนื้ออร่อยที่สุดในบรรดาหนูแล้วนะครับ เพราะว่าตัวจะอ้วนแล้วมีเนื้อมีมันเยอะนะครับ เตานี้ย่างได้แค่3ตัวนะครับก็จะย่างไปเรื่อยๆนะครับ ย่างค้างใน กระมังนี่อีก2ตัวนะครับได้เมื่อคืนได้มาทั้งหมด5ตัว ครับเดี๋ยวเราจะ ค่อยๆย่างไปเรื่อยๆนะครับ เอาละครับตอนนี้ก็เริ่มสุกแล้วนะครับ ด้านหลังก็ เริ่มเกรียมขึ้นมาแล้วนะครับ นี่แหละครับ ค่อยๆย่างไปนะครับ นี่แหละครับแล้วก็สุกแล้วนะครับหลังจากที่คอยกันมานาน ครับเดี๋ยวเราจะหั่นเป็นชิ้นๆและเอาไปทานกันเลยนะครับ นี่แหละครับหั่นเสร็จเรียบร้อยเราไปกินกันเลยนะครับ นี่นะครับขึ้นสำรับเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะมา ชิมมากินกันนะครับ นี่เป็นน้ำจิ้ม นี่เป็นพริกป่น คั่ว เราจะมากินมาจิ้มกันนะครับ นี่ครับปลาย
ตากินเลย
นะครับจิ้มน้ำพริกตาแดงนะครับนี่
สุดยอดเนาะ
สุดยอดความอร่อย
นี่ตัวละละเนี่ย
นี่นะครับ
หนุ่มเราพูดไทยหนุ่ม
อร่อยมาก หอมขมิ้นแล้วก็ เนื้อมันเผ็ดๆนิดๆอร่อยมากครับ ครับกินกับข้าวเหนียวนะครับ
ข้าวเหนียวกินยาหรอ
เป็นไงบ้างผ่านแบงค์
สุดยอดครับ
โอ้โหนี่ครับ
เนื้อเน้นๆครับ
เน้นเนื้อเน้นเน้นโอ้ โอ้โหดังกรอบเลย
สุดยอดครับ
สุดยอดเลยนะ ว้าวโอ้ นี่นะครับเนื้อหนูพุก มันอร่อยมันนะครับมันมีติดกระดูกแล้วก็มี พวกพริกพวกขมิ้น ครับกระเทียม ครับมีกลิ่นเครื่องแกงโอ้โหสุดยอดครับ อร่อยมาก มื้อนี้ก็อร่อยเลยละครับ เนื้อหนูพุกนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้ได้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปบ้านๆแบบนี้ก็เช่นเคยนะครับช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง The Yuth Story ด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนละครับสวัสดีครับ